สวัสดีครับ อยู่กับ Honda Jazz GE นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อย 1.5 iVTEC SV นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ของปี 2010 นะครับ นี่นะครับ แม็กมากับรถนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป แต่จะเป็นตัวก่อน Minor Change นะ Minor Change เขาจะปี 2011 นะครับ นี่นะครับ มาดูยางกันนะครับ ยางตัวนี้มีแม็กเดิมติดรถนะครับผมขอบ 16 รัดยาง 185 55 16 นะครับ ยางตัวนี้เป็นปี 2023 นะครับ เจ้าของเดิมเขาเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานเลยนะครับ แล้วในส่วนของกระจกนะครับผม กระจกรถยนต์ คันนี้ก็คือเคยเคลมแบบหิน กระเด็นโดนกระจกหน้ามานะครับ ตัวนี้จะไม่มีโลโก้ Honda นะครับ เนี่ยแต่บานอื่นจะมีนะครับ นี่นะครับ จะมีโลโก้ Honda ครบทุกบานนะครับ นี่นะครับ เราพาไปเปิดประตูกับดูห้องเครื่องกันนะครับ ภายในนะครับ คอนโซลเดิมๆครับปุ่มมีล็อกนิดหน่อยนะครับ ตามอายุนะครับ นี่ครับเกียร์นะครับ ตัวถ้าตัวท็อปเนี่ยจะเป็น PRNDS นะครับ จะไม่มี PRND 321อะไรไม่มีนะครับ ที่เท้าแขน นะครับ ตัวเบาะนะครับ ของมาลัยนะครับ มี Paddle Shift นะปุ่มตรงนี้ไม่ลอกนะ Paddle Shift บวกลบนะครับมาจากโรงงาน นะครับ ไมล์ก็ 200,000 กว่านะครับ กุญแจ นี่ ครบเลย มาดูเครื่องยนต์กันนะครับรถนะครับไม่เคยทำสีนะครับ พวกตะเข็บพวกนี้เดิมหมดนะครับพลาสติกใสๆตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับสำคัญนะครับ ตัวนี้จะต้องเว้า ตรงที่พ่นนะครับ มันเป็นคีมล็อกของหุ่นยนต์ตอนพ่นสีนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์ค สมบูรณ์นะครับ ไปดูประตูต่อไป นะครับนี่ จุกใสๆนะครับ อยู่หมดครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คครบนะครับ จุดที่ หุ่นยนต์จับ ตรงจุดนี้ นี่ครับ นี่นะครับ ประตูนะเบาะ คอนโซลนะครับ เบาะนะครับ นี่ นะครับ ติ๊กใส่ยังอยู่นะครับ เพลทของรถนะครับแล้วก็ยาง เนี่ยครับตรงนี้จะต้องมีเว้าตรงคีมล็อก นะครับเม็ดอาร์ค กระจกแท้นะครับ Honda นะครับเม็ดอาร์คนะครับ ตรงมือจับนะครับ นี่นะครับเม็ดใสๆเม็ดใสๆนะครับอยู่หมดนะครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับเดินเรียบมากนะครับ วิ่งจอดนะครับ ระบบแก๊สเป็นหัวฉีดนะครับหัวเรือชุบนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่แจ๊ส ชืบโชคดีมาก นะครับดูตะเข็บพวกนี้นะครับเนี่ยไม่มีโดนมาเลยนะครับ เนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่ครับตะเข็บเดิมหมดนะครับ นี่ แต่คันนี้นะครับพิเศษนิดนึงเขาติดแก๊สมานะครับเจ้าของเดิมนะครับ อันนี้นะครับให้ดูตะเข็บนะ เนี่ยท้ายเดิมจริงไม่เคยโดนมานะครับส่วนตัวของถังแก๊สนะครับก็40กว่าลิตรนะครับถังหมดอายุปี 2029 นะครับ ใช้ยาวๆประหยัดมากครับ ในส่วนของบุ๊กนะครับสีดำ เล่มดำนะที่เป็นพวกคู่มือสมุดรับประกันนะครับ นี่มาครบเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวเล่มของรถนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกรมธรรม์ประกันภัย